รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
Amarin ทีวี
สนับสนุนโดยบริษัท ปตท.จำกัดมหาชน
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะขอต้อนรับเข้าสู่รายการเชฟปรุงยาค่ะและตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่สวนสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีจังหวัดระยองนั่นเองค่ะดำเนินการค่ะโดยบริษัทปตทจำกัดมหาชนนะคะและตอนนี้เราอยู่ในภายในอาคารเฉลิมพระเกียรติห้าสิบพรรษาค่ะที่อยู่ข้างๆบุ้งนะคะคุณหญิงสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ห้องนี้เป็นห้องอะไรคะคุณหญิง
ห้องนี้นะคะก็จะเป็นเกี่ยวกับห้องบ้านหมอยาและการกินตามธาตุเจ้าเรือนของเราด้วยนะคะ
ค่ะ
คนเราจะมีธาตุเจ้าเรือนที่แตกต่างกันไปนะคะ
ค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มชมทางด้านนี้กันก่อนเลยไหมคะ
ค่ะ โอเค
มุมทางด้านนี้นะคะจะเป็นประวัติของหมอชีวกะโกมารภัจจ์นะคะ ท่านเป็นบรมครูแห่งการแพทย์แผนโบราณด้วยนะคะ
ค่ะ
รูปปั้นทางด้านนี้ท่านชื่อว่าคุณหมอบุญพนมแก่นนะคะท่านเป็นหมอยาชาวภาคอีสานค่ะอาศัยอยู่ที่จังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
แต่ปัจจุบันท่านได้เสียชีวิตลงแล้วนะคะ แต่ว่าองค์ความรู้ของท่านค่ะ ก็ได้ส่งต่อสู่ลูกหลานนั่นเองนะคะ
ค่ะ
ท่านจะรักษาผู้ป่วยด้วยสมุนไพรนะคะ ส่วนมุมทางด้านนี้นะคะ ก็จะเป็นเกี่ยวกับการกินน้ำพริกค่ะ
ค่ะ
ค่ะ จะมีทั้งหมด สี่ ภาคด้วยกันนะคะ อย่างเช่นน้ำพริกอ่องค่ะ ก็จะอยู่ทางภาคเหนือนั่นเองนะคะ น้ำพริกกะปิค่ะ จะอยู่ทางภาคกลางนะคะ ส่วนน้ำพริกปลาร้าก็จะอยู่ทางภาคอีสานค่ะ และสุดท้ายค่ะ ก็จะเป็นน้ำพริกกุ้งเสียบจะอยู่ทางภาคใต้นะคะ
ค่ะ
ตามตำราการแพทย์แผนไทยนะคะ ได้กล่าวไว้ว่าในร่างกายของคนเราค่ะ ประกอบไปด้วยธาตุทั้งสี่นะคะ นั่นก็คือธาตุดิน น้ำ ลม ไฟ
ค่ะ
ซึ่งแต่ละคนนะคะจะมีธาตุประจำตัวที่แตกต่างกันออกไปค่ะ หรือเรียกว่าธาตุเจ้าเรือนนั่นเองนะคะ เมื่อไหร่ก็ตามค่ะที่ธาตุทั้งสี่ของเราอยู่ในสภาวะที่สมดุลกันนะคะ
อืม
ร่างกายของเราก็จะสมบูรณ์แข็งแรงค่ะ แต่เมื่อไหร่ก็ตามค่ะ ที่ธาตุทั้งสี่เกิดความแปรปรวนกันนะคะ และไม่สมดุลเราก็อาจจะเจ็บไข้ได้ป่วยได้
โอ้วันนี้นะคะเรียกว่าได้รับความรู้ดีๆนะคะเกี่ยวกับเรื่องของสมุนไพรแล้วก็ธาตุเจ้าเรือนด้วยคุณผู้ชมอย่าลืมนำไปปรับใช้นะคะดูว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนธาตุไหนแล้วลองทานอาหารนะคะที่คุณหญิงเนี่ยได้อธิบายไปเมื่อสักครู่นั่นเองค่ะสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณหญิงมากๆเลยนะคะที่มาร่วมพูดคุยกันในครั้งหน้าค่ะบุ้งจะพาคุณผู้ชมนะคะไปพบกับสมุนไพรอะไรดีๆต้องรอติดตามสำหรับวันนี้รายการเชฟปรุงยาต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สนับสนุนโดยบริษัท ปตท.จำกัดมหาชน
Amarin ทีวี.